สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้ NEORNEE Tactical กลับมาพบกับพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับวันนี้เรามาพร้อมกับคู่กัดมวยถูกคู่นะครับระหว่าง Glock สี่สิบสาม และ SIG P สามหกห้า นะครับวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันให้เห็นตัวตัวไปเลยนะครับระหว่างมิติความกว้างความยาวนะครับระบบลั่นไกนะครับด้านซ้ายนะครับพระเอกของเรานะครับ Glock นะครับสี่สิบสามนะครับ เป็นปืนชั้นเดียวกันนะครับ Glock สี่สิบสาม นะครับออกสายพานการผลิตมา พอสมควรนานพอสมควรแล้วนะครับ สิ่งที่ Glock สี่สิบสาม ให้กับทุกๆท่านก็คือความคุ้นชินในการที่จะลั่นไกนะครับความคุ้นชินในการที่เราจะควบคุมลักษณะของปืนนะครับมิติของปืนนะครับลักษณะ ความคุ้นเคยที่เราได้จากปืน รุ่นใหญ่ของ Glock นะครับเหมาะเลยเหมาะสำหรับท่านที่เป็น backup กันสำหรับท่านที่ใช้ สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด นะครับเพื่อให้สมรรถนะการยิงไม่แตกต่างกันนะครับด้านซ้ายเป็นของ Glock นะครับ ด้านขวานะครับม้ามืดนะครับที่ทำให้ Glock สี่สิบสาม เนี่ยม้วนเสือกลับบ้านไปไปทำเป็น Glock สี่สิบสาม เอ็กซ์ ออกมาก็คือ P สามหกห้า นะครับมิติใหม่นะครับ ออกแบบมา โดยอาศัยหลักการ ergonomic นะครับ ลักษณะการจับถือเป็นหลักนะครับไม่ใช่การพกซ่อนอันนี้เน้นพกซ่อนนะครับแบนบางพกซ่อนเป็นหลักนะครับส่วนตัวนี้เน้นที่ ergonomic เป็นหลักเน้นหลักการยศาสตร์ในการออกแบบเป็นหลักนะครับ เลยทำให้ตัวปืนเนี่ยมีความเข้ากับมือนะครับเข้ากับมือหรือ friendly กับมือได้มากกว่า Glock นะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของเขานะครับมาเปรียบเทียบลักษณะโดยรวมกันก่อนนะครับความยาวของลำกล้องนะครับ สี่สิบสาม แอบยาวกว่า SIG P สามหกห้า นิดนึงนะ เทียบกันนะครับเทียบกัน ด้านบนนะครับด้านบน ลำกล้อง สี่สิบสาม ยาวกว่านะครับเป็น สามจุดห้า นิ้วนะครับอันนี้เป็น สามจุดหนึ่ง นิ้วนะครับมิติด้านบนนะครับความแบนบางนะครับใกล้เคียงกันมากนะครับ ด้านข้างนะครับลองวางทาบด้านข้างกันดูนะครับ เราจะเห็นได้ว่า สี่สิบสาม ค่อนข้างที่จะยาวและใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ถ้าเทียบกันนะครับ วางบังกันนี่ สี่สิบสาม นี่จะดูใหญ่กว่า SIG P สามหกห้า นะครับ ทั้งมิตินะครับ P สามหกห้า จะเล็กกว่านะครับ ในขณะที่ P สามหกห้า บรรจุได้ สิบสอง นัด แต่ Glock สี่สิบสาม บรรจุได้เพียงแค่ หก นัดนะครับ หรือถ้าเกิดใส่บวกสองเนี่ยก็จะได้ แปด นัดนะครับ อันนี้นี่เองนะครับทำให้ Glock ต้องม้วนเสือกลับบ้านไปไปผลิต Glock สี่สิบสาม เอ็กซ์ ออกมานะครับ Glock สี่สิบสาม ไม่มีรางเสริมไฟฉายนะครับ อันนี้ขออนุญาตเอาปืนแมกกาซีนออกก่อนนะครับ จะได้เทียบกันได้เห็นๆนะครับ ขนาดด้านข้างนะครับ เวลาเราจับถือนะครับ เวลาจับถือนะครับ SIG P สามหกห้า เขาทำมาดี ต้องยอมรับว่าเขาทำมาดีกว่าจริงๆ เพราะเขาอาศัยหลักการ ergonomic นะครับ ในการออกแบบนะครับ เวลาเราจับด้ามเนี่ย เราจะรู้สึกได้เลยว่ามีความถนัดมากกว่า Glock นะครับ ซึ่ง Glock เนี่ยจะเน้นที่ความแบนบางนะครับ ซึ่งบางทีมันก็แบนเกินไปนะ แต่ SIG P สามหกห้า เนี่ยเขาปั้นขึ้นรูปนะครับ ใช้วิธีการแบบเอาดินเหนียวมาปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเอามือคนไปจับนะครับ ถึงค่อยออกแบบเป็นปืนออกมานะครับ เป็นหลักการออกแบบทางเยอรมันนะครับ ที่สำคัญก็คือ SIG P สามหกห้า ไกคมมาแต่เกิดนะครับ ตึง ลั่นนะครับ ถึงแม้น้ำหนักไกจะ หก ปอนด์กว่าๆแต่ คืนไกสั้นและ ลั่นคมนะครับ เทียบกับตัว Glock สี่สิบสาม นะครับ ซึ่ง Glock สี่สิบสาม ตัวเนี้ย อันนี้ชุดลั่นไกเนี่ยได้เปลี่ยนไปใช้ของ Black Wolf ของ NEORNEE Tactical ไปแล้วนะครับ ทำให้มิติของการลั่นไกเนี่ยทำให้สั้นนะครับ คืนไกสั้นนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยต้องบอกว่าก่อนว่าเป็นไกแต่งของทาง NEORNEE Tactical นะครับ คืนสั้น ลั่นนะครับ ซึ่ง Glock เนี่ยถ้าของเดิมมาเนี่ยต้องต้องน้าวไกลกันไกลมากครับ <laughs> จะไม่ใกล้ขนาดนี้นะครับ ตัวนี้ถูก set up มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าในลักษณะ Glock แต่งแล้วนะ แต่ SIG ยังไม่ได้แต่งเลยนะครับ มาดูกันที่แมกกาซีนนะครับ แมกกาซีนของ SIG กับ Glock สี่สิบสาม นะครับ สังเกตดูว่า แมกกาซีนเนี่ยจะ ตัวนี้ หก นัดนะครับ ด้านขวานี่ หก นัด ตอนนี้ใส่บวกสองเป็น แปด นัดนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ สิบสอง นัดมาแต่อ้อนแต่ออกนะครับ ลองดูความหนาเปรียบเทียบกันนะครับ มิติใกล้เคียงกันครับ อันนี้ ต้องขอบอกเลยนะว่า SIG ชาญฉลาดมากเลยที่ออกแบบ magazine ก่อนก่อนที่จะ ออกแบบปืนนะครับ คือ SIG เนี่ยอย่างที่พูดไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ คือ SIG เนี่ยเขาออกแบบ magazine ก่อน แล้วเขาถึงมา ออกแบบด้ามปืนมาครอบอีกทีหนึ่งนะครับ เขาเอาลักษณะการบรรจุกระสุนมากไว้ก่อนนะครับ ซึ่งทำให้ความสามารถในการบรรจุกระสุนเนี่ยไม่ได้ลดน้อยลงไปนะครับ อันนี้คือคอนเซปต์ของ SIG P สามหกห้า นะครับ มาดูด้านขวากันนะครับ ขอล้างปลอกของ Glock ก็จะเป็นเหมือน Glock อยู่เหมือนเดิมนะครับ ของ SIG ก็จะเป็นยาวๆนะครับ เทียบกันดูนะครับ ของ SIG เนี่ยจะมีข้อดีอยู่ก็คือมีคัน safe นะครับ ที่สามารถขึ้น safe ได้นะครับ แต่ไม่เหมือนของ พี สามสองศูนย์ นะ ของ พี สามสองศูนย์ เนี่ยขึ้น safe ได้ตลอด แต่ตัวเนี้ยต้องขึ้นลำก่อนแล้วถึงจะขึ้น safe ได้นะครับ ช่วยให้ปืนปลอดภัยมากขึ้นในกรณีที่ท่านต้องไปบุกป่าฝ่าดงนะครับ <laughs> ซึ่ง safety ตรงเนี้ย บางทีถ้าเราไม่ได้ไปตะลุยป่าบุกโคลนอะไรมากๆ <laughs> ก็แทบจะไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องได้ใช้กันนะครับ แต่ทั้งสองอันนะครับ ทั้งสองอัน Glock เนี่ยไม่ได้ให้รางเสริมไฟฉายมานะครับ SIG ให้รางเสริมไฟฉายมา แต่ แต่ ใช้ไฟฉายปกติทั่วๆไปไม่ได้นะ ต้องใช้สำหรับของ SIG อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้นะ SIG น่าพิจารณาตัวเองนะ เวอร์ชั่นถัดไปเนี่ยหรือรุ่นถัดไปเนี่ยน่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะครับ ลองหงายด้ามดูนะครับหงายด้ามดูนะ เดี๋ยวท่านจะเห็นว่าด้านนี้เป็นของ SIG นะครับ ด้านนี้เป็นของ Glock นะครับ Glock เนี่ยเขาเน้นที่พกซ่อนครับ เน้นที่ความแบนบางครับ เน้นที่ความแบนบาง แบนบางเนี่ย สี่สิบสาม เนี่ยได้เปรียบแน่ๆนะครับ แต่ห่างกันนิดเดียวนะ โอ้โห พูดกันลำบากเหลือเกิน หาง beaver tail ของ Glock นะครับ ทำมาเนี่ย ต้องขอบอกว่าถ้าจับถือกันจริงๆเนี่ย จับถือกันจริงๆเนี่ย ถนัดพอๆกันนะแต่ของ SIG เนี่ยมีข้อดีอยู่ก็คืออย่างที่บอกนะครับ เขาปั้นรูปปืนขึ้นมานะครับ โดยใช้มือของคนเนี่ยไปกำไว้ก่อนแบบนี้นะครับทำให้ลักษณะการจับถือเนี่ย SIG เนี่ยได้เปรียบกว่า Glock ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะ อันนี้ จับแล้วรู้สึกกันได้ถนัดเลยนะว่า ด้ามของ พี สามหกห้า เนี่ยจับถนัดกว่า Glock แน่ๆนะครับ feeling การยิงนะครับให้ในเกณฑ์สูสีนะครับ ถ้า Glock แต่งเรียบร้อยแล้ว SIG ก็ กินลำบากเหมือนกันนะ <laughs> หลังจากเทียบกันด้านนอกไปเรียบร้อยแล้ว ลองมาดูข้างในกันดูนะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะครับ